โอ้ยลูกเอ้ย อยู่ดีๆ เด้อ อย่าสุตีกันเด้อ แม่บ่อยู่จักสองคืนนี้ เดี๋ยวโต้เต้จะเข้ากทม. แล้ว จะต้องรีบไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะฝากคลิปสั้นๆ ถึงไอ้กระเทยแก่นะคะ ไอ้กงกงเฒ่า ไอ้น้อยนะ ไอ้น้อย ต่อให้มึงตัดนมออกไปแล้วน่ะ กระจู๋มึงก็ไม่ได้มีเหมือนเดิมนะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันจนกระจอก กูจะมาทำเหี้ยอะไร คลางหากูจัง อยากได้ส้นตีนกูเหรอจ๊ะ นี่มึงจะผ่าเนี่ย กูบอกได้เลยนะ กูกลัวอะไรรู้ไหม มึงทำประกันหรือยัง หืม ตายคาเตียงผ่าตัดขึ้นมาละยะยุ่งเลยนั่นน่ะ ท่าทางมึงอ่ะ แป๊บเดียวเขาดมยาเนี่ย ไอสัตว์ตายห่าตายโหงขึ้นมากู อ๋อ อย่างนี้ละกัน ถ้ามึงตายบอกเดี๋ยวกูให้พี่แมวใส่ซองให้ เออ เดี๋ยวกูช่วยงานศพแล้วกัน ดีไหม เออ ดี ดีนะ มึงอย่าเล่นมาตายบ้านเกิดมึงนะเว้ย ตายเสร็จก็ส่งศพไปขึ้นไปเชียงใหม่ไง ตอนยอน ตะตอนยอน ตะตอนยอน ตอนยอน ตอนยอน ดิฉันต้องรีบแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องมารับ ขึ้นเครื่อง 10 โมงจ้า ต้องไปถึงนู่นประมาณสัก 9 โมงครึ่ง ไม่มีกระเป๋ามาก เอากระเป๋า carry on ไปใบเดียวนะจ๊ะ โอ้โห นี่นี่นี่ จะคิดถึงบรรยากาศ นี่เตรียมแล้วนะคะ เตรียมเรียบร้อยละ เตรียมตัวละ ไอ้ฟ้าเตรียมละ เนี่ย ฟ้าเอ้ย บอกแล้วว่าอย่าไปบูลลี่กะหรี่มากเนี่ย เนี่ย เพราะความไปบูลลี่กะหรี่เนี่ย ทำให้จะต้องโดนติดคุกเนี่ย ต้องใส่ <laughs> เข็มอะไรนะ ไอ้กำไล GM GM เหรอ เออ กำไล GM แล้วนะมึง โอ้โห ศัพท์ใหม่นะ ศัพท์ใหม่จากอีขอทานlemgoนะ ฟาเบี้ยน Mona มาลูกมา ทำตัวเป็นประโยชน์หน่อย โอ้ อะไรนะเนาะ ดีแต่งตัว เอ้า มายังไงวะเนี่ย อันนี้มีมาอีกนะเนี่ย ดูบรรยากาศยามเช้านะคะ กงกง กงกงชอบแดกอะไรจ๊ะ เดี๋ยวจะเคาะโลงไปให้นะ ชอบแดกอะไรก็บอกนะจ๊ะ เคาะโลงไปให้ อ่ะ มานะ อันนี้ชุดเก่านะคะ อยากแดกอะไรก็บอกนะ เคาะโลงไปให้นะจ๊ะ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วมาไงวะเนี่ย เอ้า เอ้า มาจากไสวะนี่ อ้าว หมาเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย นี่ นี่กงกง ถ้ามึงไม่ตายน่ะ มึงก็มาเลี้ยงหมาให้กูนะเนี่ย เนี่ย กูมีเพียบเลยเนี่ย โอเคนะคะ